แม้พื้นที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกจะได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในปีที่ผ่านมาถึง 5 ตำบล และมีพื้นที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบกว่า 1,800 ไร่ แต่ก็ถือว่าได้รับผลกระทบน้อยกว่าปีที่ผ่านมา โดยเกษตรกรสามารถปลูกข้าวเข้าร่วมโครงการรับจำนำกับทางรัฐบาล ซึ่งในปีนี้ได้ผลผลิตกว่าที่คาดไว้เป็นจำนวนมาก โดยชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบางระกำที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำกับรัฐบาล เปิดเผยว่าหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตในปีนี้ปรากฏว่ามีปริมาณมากกว่าที่ประเมินไว้ แต่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการรับจำนำได้ทั้งหมด เนื่องจากโรงสีไม่รับข้าวส่วนที่เกินเข้าโครงการ
กะว่าผลผลิตมันเกินอยู่แล้ว รัฐบาลเขาตีให้ละ ไร่ละ17ถังก็7โลเนี่ยแต่ข้าวมันได้เกือบไร่ละเกวียน อย่างนั้น คราวนี้เอามาขายก็มันเกินจริงๆข้าวมันเกินแล้วก็เขาไม่ยอมรับ เขารับเฉพาะที่ ใบรับรองออกให้ แล้วก็เกินใบรับรองเขาไม่ ให้จำนำ ก็ต้องขายสดนะ
การรับจำนำข้าวของท่านนายกก็เป็นการดีค่ะ คือช่วยเหลือประชาชน คือให้ช่วยเพิ่มราคาข้าวขึ้นอีกหน่อยหนึ่งช่วยให้ราษฎรได้ราคาดีขึ้นค่ะ แล้วก็ มันคล่องตัวจะเสียอย่างคือตรงล่าช้าตรงเงินก็คือจะเป็นงบประมาณที่ว่า ช่วงอะไรนะคะช่วงอะไรที่ว่า ช่วยเหลือที่ว่าทำก่อนฤดูที่ว่าน้ำท่วมอะค่ะทีนี้ก็เลยล่าช้าไปหน่อยเพราะว่ามันไม่ตรงกับรายการเขาแต่ถ้าตรงกับรายการคิดว่าคงจะดีกันนี้ค่ะคิดว่าดีค่ะ
มันก็ดีครับ โครงการรับจำนำข้าวมันดีเนาะแต่ว่ามันเสียอยู่ที่ว่ามันล่าช้า มันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็ไอ้พวกดอกดวงเรานี่ มันเป็นเราเป็นหนี้เขาอยู่อะ มันล่าช้าไปหน่อยเนาะถ้าว่ามันไวกว่านี้สักหน่อย มันอยู่กับการระบบเขาอะครับ
ขณะที่ทางด้านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาบางระกำได้เร่งจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำ โดยล่าสุดได้จ่ายเงินแก่เกษตรกรในพื้นที่ไปแล้ว 13,886 ราย เป็นเงินกว่า 2,428 ล้านบาท
ธกส.สาขาบารกรรมนะครับ ตอนนี้ก็มีเกษตรกรที่รอรับเงินอยู่นะครับ ประมาณ100 รายนะครับ100 รายเนี่ยคือจะติดขัดในเรื่องของเอกสารประมาณ40กว่ารายนะครับ แล้วก็อีก56รายเนี่ยคือผู้ที่นำข้าวไปจำนำข้ามเขตจังหวัดนะครับ ซึ่งต้องรอคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดเนี่ยพิจารณาอนุมัตินะครับ ถ้าทางจังหวัดพิจารณาอนุมัติทางธกส.สาขาบารกรรมก็พร้อมครับก็จ่ายทันทีเลยนะครับ ส่วน 40 กว่ารายที่แก้ไขเอกสารอยู่นะครับ คิดว่าในภายในสัปดาห์นี้ ได้รับเงินทุกท่านแน่นอนนะครับ